มีใครได้ข้อคิดอะไรหรือรู้สึกอะไรใหม่ๆสดๆมั่งที่น่าสนใจ ที่ก่อนที่จะทำก่อนที่จะมาร่วมกันครั้งเนี้ย และครั้งนี้มันเราเคยคิดไว้อย่างเคยมองไว้อย่างแต่พอมาครั้งนี้เราพบ อะไรบางสิ่งบางอย่างใหม่ขึ้นมาบ้างอยากให้แชร์หน่อย นะครับ เรื่องของการ พัฒนาศักยภาพของ เยาวชนเนี่ยนะที่เราจะทำโครงการ มันมีอะไรที่เออมาครั้งนี้เราได้ พบอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจ ในด้านไหนก็ได้ หลายด้านก็ได้ ทำให้เรา คิดว่าการที่เรา มองมุมใหม่อะไรใหม่ๆทำให้พบอะไรที่คาดไม่ถึงนั่นนะ มันเป็นการ ครุ่นคิด ในการทำงานบางทีทำให้เราไม่ติดอยู่ในกรอบเดิมๆ มีใครพบอะไรที่น่าสนใจบ้างในการมาครั้งนี้ เดี๋ยวพ่อจะไปทำต่อ
ขอเริ่มก่อนก็ได้นะครับ คือ คิดว่าเนื้อหาโดยโดยรวมที่ทำสองวันนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่ที่ที่ที่จริงหลายเรื่องก็คิดมาคิดมาแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าประเด็นที่ที่รู้สึกว่า ดีนะครับที่รู้สึกว่าดีแล้วก็พี่ชัยวัฒน์ช่วยขมวด ทำให้ เน้นประเด็นที่ชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพเยาวชน นะครับ ผมคิดว่าเรื่อง เรื่องที่สรุปกันเมื่อเมื่อกี้นี้นะครับเรื่องการสร้างแรงบันดาลใจเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องเกิดให้ได้ตั้งแต่แรกนะครับตั้งแต่แรก เพราะว่า เราอาจจะคิดหลายเรื่องอาจจะคิดว่าเยาวชนต้องพัฒนานั่นนู่นนี่อะไรพวกนี้นะครับ แต่แต่สิ่งที่ต้องเกิดได้แน่ๆคือเขาก็ต้องเกิดแรงบันดาลใจ นะเพราะตัวนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อนให้เขา เติบโตในเรื่องอื่นต่อไปได้นะครับผมคิดว่าตรงนี้ พี่ชัยวัฒน์ช่วยเน้นและขมวดได้ได้ดีรู้สึกว่าเป็นมุมที่ผมเองก็อาจอาจจะไม่ได้เน้นมาก่อนไม่ได้คิดว่ามันมัน มันเป็นจุดที่ต้องเน้น ให้ได้อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
อ่ารู้สึกว่า ทำให้รู้ลึกเกี่ยวกับงานมากขึ้นนะคะจากเมื่อก่อนก็คือเราจะรู้เหมือนแค่ concept แต่ว่ายังไม่ได้ ยังไม่ได้รู้ลึกของของตัวเนื้องานแล้วก็รายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สิ่งที่ได้ตั้งแต่เมื่อวานก็คือ ชอบเกี่ยวกับ ที่อาจารย์บอกว่าการมองป่าค่ะ เหมือนกับเราถอยออกมาแล้วก็ไม่ใช่เห็นแค่ต้นไม้เพราะว่าปกตินี่ที่เราคุยกันเนี่ยเราจะคุยอยู่แต่ปัญหาว่ามันเกิดนู่นเกิดนี่ผลกระทบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าไม่ได้ออกมาแล้วก็ไม่ได้มองมัน อย่างกว้างๆหรือว่า แบบว่าไม่ไม่ไม่จมแต่ว่าออกมาแล้วก็มองมันกว้างขึ้น เห็นอะไรที่กว้างขึ้นแล้วก็ เหมือนกับช่วยยกระดับความคิดของเราด้วยค่ะ รู้สึกว่ามีพัฒนาการที่สูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
อืม
เกี่ยวกับการทำงานแล้วก็ เหมือนยิ่งโดยเฉพาะเมื่อกี้นี่เหมือน ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย เพราะว่าจากเอ่อก่อนมานี่ก็คือจะคิด concept อยู่ตลอดเกี่ยวกับ กลับไปจะต้อง ออกแบบวิธีสรรหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันยาก มันยากแล้วก็มันมีรายละเอียดเยอะ แต่เหมือนพอทำเมื่อกี้ตั้งแต่เมื่อเช้ารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นระดับค่อยๆ ค่อยๆเห็นค่อยๆชัดขึ้นมาค่ะก็เลยรู้สึกว่าง่ายขึ้น
อืม
ถ้าถ้าไล่ step มาตั้งแต่เมื่อวานนะคะในความรู้สึกของตัวเองอะ รู้สึกว่า อาจารย์ช่วยปูพื้นฐานความคิดให้กับเรา เพราะว่าเมื่อก่อนก็คิดงานเพื่องานทำทำทำให้มันเสร็จ
อืม
แต่พออาจารย์มาปูแล้วก็เออโยงนู่นโยงนี่จับนู่นจับนี่ขึ้นมาก็เริ่มรู้สึกเริ่มมีจิตวิญญาณแล้วก็เริ่มแบบ เกิดพลังที่อยากทำ เริ่มมีส่วนร่วมและอยากอยากเอออยากทำและ
อืม
เกิดเกิดพลังขึ้นมา ค่ะ
ครับ มีไหม
ถ้าของเกดเองอะนะคะ คือเกดรู้สึกว่ามันมันได้มันได้มันได้ท้าทายตัวเองมากกว่า คือคือจากกระบวนการเนี่ยคือมันร่วมคิดร่วมทำอยู่แล้วแหละมันทีมทำงาน แต่ถ้ากับตัวเองเองกับโครงการนี้เองรู้สึกว่ามันเหมือนว่าตัวเองต้องตั้งโจทย์ในการที่ต้องท้าทายว่าสิ่งที่ตัวเองต้องเจอ แล้วตัวเองต้องแก้ปัญหาแล้วต้องก้าวไปให้ถึงถึงสิ่งที่เราร่วมร่วมกำหนดกับเพื่อนเนี่ยมันต้องมีโจทย์มากกว่าที่ที่ทำไปทำไปทำไป แต่ว่ามันเหมือนกับว่า เฮ้ยอะไรคือสิ่งที่ท้าทายมันเหมือนว่ามันมีการท้าทายตัวเองมากขึ้นมากขึ้นกว่าที่จะแบบ
อืม
เออเดี๋ยวก็เสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีนะอืม
ภาพของแกนนำที่ที่คิดว่าตัวเองจะต้องสร้างหรือหรือเข้ามาโครงการจะต้องทำเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ของกลุ่มแกนนำเยาวชนที่ ที่เราต้องการสร้างให้เขาเติบโตขึ้นขึ้นมาทำอะไรบางอย่างใช่ไหมฮะให้เขามีทักษะชีวิตมีมีทักษะความเป็นพลเมือง แต่ว่าผมมานั่งครุ่นคิดถึงเรื่องจังหวะแผ่นดินที่มันจะต้อง มันจะต้องมีกลุ่มแกนนำอีกกลุ่มหนึ่งที่จะต้อง ต้องแรงกว่านั้นต้องพร้อมกว่านั้นที่จะต้องเหมือนกับว่า ต้องมีศักยภาพที่จะทำอะไรได้มากกว่าการการเรียนรู้ละคือเขาจะต้องพอเสร็จคอร์สกับเราเนี่ยเขาจะต้องไป action อะไรบางอย่างเพื่อรับมือกับวิกฤต บางอย่างที่มันมันมากกว่าแค่การทำกิจกรรม
อืม
คือในมุมของผมที่ผมเห็นเริ่มเริ่มเห็นแกนนำแต่ผมยังไม่เห็นว่า process ที่มันจะเอาคนเหล่านั้นเข้ามาสู่ สู่เส้นทางเนี้ยทำยังไงแค่นั้นเอง
อืม ฝากไว้นะครับ สิ่งที่ทำทั้งหมดเนี่ยมันเป็นกระบวนการ แต่ว่ามัน ผมฝึกจนกระทั่งมันติดเข้าไปอยู่ในในเนื้อในตัวของตัวเองแล้วนะ มันจะพลิกแพลงอะไรเมื่อไหร่ยังไงก็ได้ เพราะเรามีหลักของเราอยู่ในใจแล้ว นะครับ เราก็พลิกแพลง ให้มันลื่นไหลไปเรื่อยๆตามสภาวะ ทีนี้ก็ฝากให้น้องๆได้มีเวลาช่วงไหนก็ได้ แล้วแต่ที่ว่างๆมาสองวันนี้กับอาจารย์ วิธีการคุย วิธีการ ชวนพวกเราคิด ชวนพวกเราทำนะฮะ แล้วก็สนทนาเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ที่เราน่าจะเป็นทักษะติดตัว เพราะต่อไปพวกเราก็ต้อง ไปดำเนินงานกลุ่มเหมือนกับที่อาจารย์ทำใช่ป่ะ กับน้องๆนะ คือคิดทำให้มัน ว่าการจดบันทึกการตั้งข้อสังเกตของเราเนี่ย มันจะทำให้ความรู้มันติดตัวเราไป มันกระบวนการ เพราะอาจารย์ชัยวัฒน์ไม่ได้บอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหรอก แต่ว่าไหลลื่นไปเรื่อยใช่ไหม ถ้าเราไปนั่งคิดนั่งทบทวนหรือคุยเสร็จแล้วก็นั่งคุยกับเพื่อน ไอ้สิ่งที่เราได้เนี่ยมันก็จะถูกอะไรครับ ทำให้มันกระชับทำให้ตกผลึกยิ่งขึ้นนะ ฝากไว้นะครับ ช่วงไหนก็ได้ ที่ปลอดโปร่ง นั่งบันทึก อันนี้ทำให้เรามีนิสัยติดตัว เรื่องของการครุ่นคิดจดบันทึกด้วยตัวเอง อันนี้ไม่อยากจะเรียกว่าเป็น เค เอ็ม หรอก แต่ว่าเป็นสไตล์ของการ เรียนรู้ ในการสังเกต นะครับ จับสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้เราได้ เพราะบางทีการเรียนรู้บางอย่างมันเป็นเรื่อง ที่ไม่ได้พูดออกมาหมด แต่เราสังเกตเห็น จับสัญญาณบางๆได้ แล้วก็ ทำให้มันตกผลึกนะ ฝากเอาไว้เรียนรู้มันไม่ใช่เรื่องของการพูดทุกครั้ง นะครับ เรื่องสังเกตเห็นบรรยากาศ อันนี้คือตัวสำคัญ การเรียนรู้เป็นเรื่องของการสังเกต ครุ่นคิด ตั้งคำถาม ถามตัวเอง ถามเออแล้ว อย่างที่หลายคนบอก ทุกวันมันมีเรื่องใหม่ๆเข้ามาเราต้องท้าทาย มันเรายกระดับตัวของเราไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันติดนิสัย พี่หนูมีอะไรจะแชร์ไหม
มีความรู้สึกว่า ที่มาคราวนี้มัน มัน โชคดีนะแล้วก็ได้มากกว่าที่ที่คาดไว้ เพราะว่าที่คาดไว้เนี่ยคิดว่า มาเพื่อที่จะย่อยหลักสูตรที่เราเขียนไว้คร่าวๆอ่ะแล้วเรามาทำรายละเอียดอะไร แต่มันมันมีมากกว่านั้นแล้วก็คิดว่าเป็นความโชคดีของของเด็กกลุ่มนี้ ที่ลุงชัยวัฒน์ว่างมาอยู่สองวันกับเรา แล้วก็คิดว่าเป็น เป็นสิ่งที่มีค่านะเพราะว่า ถ้าเราฝันว่า พี่เลี้ยง มีพลังมีใจมีแรงบันดาลใจเพราะฟังจากน้องเกดน้องอะไรที่พูดกันรู้สึกทุกคนจะอยู่กับเปิ้ลอะไรด้วย มันอยู่ที่ว่าเขามีพลังใจแล้วเหมือนเขายกระดับซึ่งในตัวเขาจะรู้อะว่าเขายกระดับอะไรบางอย่างหรือแม้แต่น้องจอยซึ่งเราก็คาดหวังว่าถึงแม้เขาไม่ได้เป็นพี่เลี้ยงในโครงการเนี่ย แต่เท่าที่คุยเนี่ยจอยก็คิดว่าเออจะมาร่วมงานกับสงขลาฟอรัมมากขึ้นนิวที่เข้ามาใหม่ก็คงแม้จะดูงงๆอยู่แต่ว่า เขาก็เป็นเยาวชนที่จบใหม่และมีคุณภาพอ่ะเขาคงจะรู้ว่าเขายกระดับอะไรบางอย่าง แล้วก็ อยากให้พวกเราทุกคนที่กลับไปเนี่ยที่คิดไว้แล้วเนี่ยเราเอาไปคิดต่อแต่ไม่ได้คิดเพื่องานเท่านั้นนะมันคิดด้วยพลังที่เราได้ในสองวันนี้ด้วย แล้วแล้วจะช่วยการทำงานเราคงจะสนุกเหมือนที่ลุงชัยวัฒน์บอกว่าทำแล้วให้มันหนุก ใช่ไหม คืออย่าไปคิดว่ามันยากมันเซ็งอะแต่ว่า ลองกล้าที่จะทดลองอะเหมือนเหมือนสักครู่นี้เราคิดถึงการสรรหาแกนนำเรา เราก็กลัวหลายอย่างนะเพราะว่าเยาวชนที่เราวิเคราะห์เอาไว้เมื่อวานนั้นมัน มันคงไม่เหมือนกับเยาวชนที่เราทำงานแล้วก็ผ่านไปด้วยดีแล้วอะเราต้องไปเจออีกหลายรูปแบบที่อาจจะทำให้พลังที่เราคิดว่ามันจะไปอะไปไม่ถึงก็ได้นะ
อืม
เหมือนที่เปาบอกว่าสิบอะเหลือหนึ่งอะที่หวังได้ก็มีเหมือนกันอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเราต้องใส่พลังตรงนี้ไปในตัวให้มากๆอะบ่มเพาะมันให้อยู่ในตัวเราอะที่เป็นพี่เลี้ยงให้มากๆเลย แล้วหนูคิดว่าก็จะรับปากกับพี่ชัยวัฒน์และเปาว่า บอยกับป้าหนูสองคนที่จะเป็นแกนนำในเรื่องการสร้างพี่เลี้ยงตรงนี้คงต้องบ่มเพาะจุดไฟสร้างเมล็ดพันธุ์ที่กล้าหาญเพื่อทำงานนี้ เพราะว่ามันถือเป็น พูดถึงเป็นสงขลาฟอรัมเองก็ยกระดับ ยกระดับองค์กรของเราด้วย
อืม
และเครือข่ายที่เป็นพี่เป็นน้องกับเราที่ใกล้ชิดกับเราไม่ว่าจะเป็นทีมของอาจารย์เบนซ์สถาคณะสถาปัตย์เนี่ยเขารอที่จะที่จะไปกับเราอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราคิดว่ามีความหวัง ที่
โจ้แจงก่อนจะมาถึงพี่เปามีใครอยากจะแชร์ไหมครับ
คือมันมันทำให้รู้สึกว่ามันมากกว่าโครงการมันเป็นภารกิจ เป็นภารกิจสร้างสร้างคนรุ่นใหม่ ซึ่งเราต้องใช้ พลังใจพลังกาย อย่างมากแล้วก็ต้อง ประณีตกับมันที่จะคิดว่าเราจะทำยังไงให้ให้มันที่อาจารย์พูดเมื่อวานว่าที่มันแตกต่างแล้วมันจะเกิดขึ้นได้จริงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเหมือน คล้ายๆกับ กับพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลพูดมั้งว่า มันมีพลังอะไรบางอย่างที่ ที่อยาก ที่อยากทำงานให้ชิ้นนี้ให้มันดีไม่ใช่แค่ทำงานให้มันเสร็จไปอะไรเงี้ย เหมือนกับว่า คน งานสร้างคนรุ่นใหม่ไม่ใช่แค่งาน ที่ไปให้แค่ความรู้เขาอะไม่ได้ให้ทำงานกับสมองหรือแค่ทักษะแต่ว่า มันเป็นงานที่ทำงานกับ พลัง being ที่อาจารย์พูดนะครับ
อือฮึ
ไปเติมปรัชญาไปเติม ข้างในที่อยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อสังคมเลยครับคิดว่า คิดว่ามันเหมือนเราได้มาเหลาตรงนี้ให้มัน ให้มันชัดเจนขึ้นเพื่อที่ว่า เวลาเราจะไปทำงาน โครงการที่ที่จะทำต่อไปเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำงานกับสมองทำงานกับ เวิร์กช็อปเสร็จแล้วจบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันต้องไป จุดไฟสร้างคนอย่างเงี้ยครับ มันมัน
อืม
มันมากกว่าที่ที่จะทำไปให้เสร็จรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นนะครับ
อือฮึอืม
แล้วก็ที่ได้ประโยชน์มาก ที่มันค้นพบมากก็คือว่า มันเหมือนมันถ่าง ถ่างมุมมองเราอะครับ ไม่ได้เห็นแค่เป็น ชิ้นๆแต่ว่า
อืม
เรากำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่มันกำลังเข้ามา เหมือนที่พูดเมื่อวานนะครับมันสำอาจารย์พาสำรวจไปมุมนู้นเห็นภาพใหญ่ของโลกแล้วก็ มองกลับมาข้างใน
อืม
เอ่อ passion ของตัวเรา แล้วก็จะเอา passion ของเรา ไปสร้างคนใหม่มาสำรวจมุมนี้แล้วจะทำยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันเหมือนได้เหวี่ยงไปตามจุดต่างๆเงี้ย
อืม
อืม จริงๆอยากที่จะ ฝึก ชอบเรื่องการ ที่อาจารย์พาทำเรื่องสนทนาแบบนี้ครับมันดูมีพลังดี
อืม
<laughs> แต่ยังไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าอยากทำให้มันได้เพราะว่า งานของตัวเองอ่ะ คือทำงานกับ การประชุมค่อนข้างเยอะครับ
อืม
พออาจารย์พูดบอกว่า คุณได้เคยใช้ การสนทนาแบบนี้กับการทำงานของคุณบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็นึกถึงว่า เออถ้าเราหยิบ กระบวนการแบบนี้ไปทำงานกับภาคีที่เราไปประชุมบ้างเนี้ยมันจะได้ประโยชน์มากเลยครับ
อืม
แต่ว่าก็ยังไม่มั่นใจว่าจะทำได้หรือเปล่าแต่ว่าต้องคงต้องแบบ
อืม
ใส่ใจกับมันมากขึ้นนะครับ
ก็ พวกเราก็เข้าร่วมด้วยนะ เวลามาฝึกอบรมด้วยกันนะ จะได้ทำให้เกิด generate ขยายผลไปเรื่อยทั้งตัวเราเองก็สนุกขึ้นมีความสามารถมากขึ้น ไม่ใช่แค่แค่น้องๆอย่างนี้นะโจ้แจงหรือคนอื่นที่คิดว่า เราคิดว่าเขาน่าจะได้ประโยชน์ ก็เข้ามาด้วยเลยก็แล้วกันนะอันนี้ถือว่าเป็นความรู้หลักพื้นฐานสำหรับทุกอย่างหมดเลยนะ
ก็ต่อต่อจากโจ้เมื่อกี้นิดหนึ่งก็คือว่า
เปล่ามีอะไรจะเสริม
คือคนมูลนิธิเนี่ยที่บอกว่ามาหนุนการเรียนรู้ของภาคีเครือข่ายให้มีความสามารถในการ พัฒนาศักยภาพเยาวชนเนี่ยสิ่งที่โจ้พูดเรื่องสำคัญสำหรับคนมูลนิธิเองก็คือว่า เราเองก็ต้องพัฒนา เราเองก็ต้องเรียนรู้เพราะฉะนั้น เวทีที่เรา จัดแบบนี้ก็เป็นเวทีที่คนมูลนิธิเนี่ยต้องต้องเรียนรู้แล้วก็ โจทย์ใหม่ๆตั้งแต่โจทย์ เล็กๆน้อยๆของเด็กในในโครงการต่างๆในพื้นที่ต่างๆนะคะมันก็เป็นโจทย์ที่ทุกคนไม่ว่าจะเป็น เป็นพี่เลี้ยงโครงการ หรือคนมูลนิธิเนี่ยก็ต้องไปเรียนรู้ก่อนก่อนที่เราจะคิดว่าเราอยากจะ พัฒนาเขาอย่างไร เราต้องไปเรียนรู้จากเขาก่อน ได้เห็นบริบทเหล่านั้นก่อนถึงจะจะคิดบังอาจที่จะไปพัฒนาใครเขาตรงนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ คนมูลนิธิเองก็ต้องมี awareness เอาไว้ อยากจะ reflect เวทีนี้นะคะ ว่าจริงแล้วมีเวทีนี้มีโอกาสที่จะคุยกับพี่ชัยวัฒน์น้อยมาก นะคะแทบจะไม่ได้คุยกันเลยแหละ แค่บอกว่าโทรศัพท์คุยกันว่าเราจะจัดอะไรแล้วก็อยากเห็นอะไรจบ นะคะ มีส่งเมลให้นิดหน่อยแต่ว่าสิ่งที่พี่ชัยวัฒน์จัดเนี่ย มันเหมือนแบบว่า สื่อกันทางใจได้เลยแล้วรู้สึกว่า แล้วแล้วจัดอย่างมีพลังมากด้วยนะคะเพราะว่าตอนที่ เอ่อเข้ามาเนี่ย ก็มีความในใจเยอะอยู่เหมือนกันว่า ทั้งสามโครงการนี้จริงๆอยู่ในอัมเบร่าเดียวกันคือโครงการ ที่จะหนุนให้เกิดการ พัฒนา องค์กรพัฒนาเยาวชน นะคะ ให้ยกระดับขึ้นมานะคะ เพราะเราเห็นว่าองค์กรพัฒนาเยาวชนในประเทศไทยเนี่ย มีจุดอ่อนที่ที่ตัวเองที่โครงสร้างของตัวเองที่กำลังคนของตัวเอง ที่ การการจัดการองค์กร นะคะ แล้วทำให้ output เนี่ยคือการพัฒนาเยาวชนเนี่ยนะ มันมันมีลุ่มๆดอนๆพูดง่ายนะคะแล้วก็ไม่ต่อเนื่องเพราะถ้าเราอยากเห็นปลายทางแบบนี้ตัวองค์กรเองเนี่ย ต้องแข็งแรงก่อนในทุกมิติ นะคะถ้าจะทำอย่างนั้นเนี่ยนะหัวใจคือคน กับ management ที่จะไปเสริม เครื่องมือต่างๆที่จะเป็นตัวเติมแต่หัวใจคือคน เพราะฉะนั้นในขณะเดียวกันเราก็เห็นว่า จริงๆแล้วเนี่ยไอ้การพัฒนาเยาวชนเนี่ย จะเดินด้วยแต่ละประเด็นเนี่ยนะมันคือจริตของแต่ละองค์กร แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันคือเรื่องเดียวกัน แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือ ความไม่ดีของการขึ้นเป็นโครงการเนี่ยก็คือว่าแต่ละหน่วยงานที่รับเป็นโครงการโครงการเนี่ยแล้วแล้วโดยเฉพาะว่าแต่ละโครงการเนี่ยมันไม่ได้เริ่มจากมูลนิธิ เราไปดูคนที่มีใจนะองค์กรที่มีใจพี่หนูเองก็อยากทำพี่หนูเองก็เดินมาด้วยโจทย์หนึ่ง แล้วก็ไม่ได้หน้าตาแบบนี้ด้วยในแต่แรก ทางกองทุนไทยก็เหมือนกันมาด้วยอีกโจทย์หนึ่งแล้วก็ไปเดินด้วยไม่ใช่หน้าตาแบบนี้อยากตั้งกองทุนเพื่อหนุนเยาวชนเน็ตเทคเองก็เหมือนกันแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันเป็นโครงการแล้วก็ เชฟหน้าตาด้วยกระบวนการต่างๆแต่สิ่งที่ยังติดอยู่ในแต่ละองค์กรเนี่ยก็คือ โครงการทั้งสามองค์โครงการเนี่ยมันก็ลอยอยู่ซึ่งซึ่งเป็นเอกเทศไม่สัมพันธ์กันนะเอ่อแต่ว่าพอเวทีสองวันเนี้ย ทั้งสสองสองโครงการซึ่งเรา มูลนิธิต้องมีบทบาทไปจูนไอ้ไอ้องค์กรที่สามนี่แหละแต่ว่าทั้ง ทุกคนที่เข้ามาร่วม เห็นภาพค่อนข้างชัดทีเดียวว่าทั้งสามโครงการเนี้ย เป็นโครงการที่ เชื่อมโยงกันยังไงแล้วก็น่าจะเกื้อหนุนกันยังไงเนี่ย ชัดเจนมากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าในเชิงของการทำงานของมูลนิธิเนี่ยเราค่อนข้างที่จะเรียกว่าบรรลุเป้าหมาย อยากจะเห็นไหมเพราะถ้าการเริ่มต้นของการทำงานสามปีต่อจากนี้ไปเนี่ยเราไม่เห็นว่าเราจะเสริมพลังกันยังไงนะมัน มันเสียของต้องพูดอย่างนี้เสียของ นะคะแต่ถ้าเราเห็นอย่างนี้ตั้งแต่ต้นเนี่ยจะเห็นว่าทุกคนที่ที่ตอนเริ่มไปเขียนเนี่ยมันจะเห็นภาพว่าเราจะดึงเพื่อนมาช่วยเติมอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเป็นสิ่งที่ ดีมากแล้วก็ เราก็ก็ได้บรรลุสิ่งที่เราเราอยากเห็นนะคะแล้วก็คาดว่าก็คงจะเกิดกระบวนการทำงานที่ ที่ แนบแน่นมากขึ้นในเชิงของการร่วมคิดร่วมทำ ร่วมคิดแต่แยกกันไปทำแล้วก็กลับมาร่วมเรียนรู้กันใหม่แบบนี้ค่ะซึ่งมันเป็นจุดสตาร์ทของโครงการที่ดีแล้วก็สิ่งที่ แจงพูดเนี่ย เป็นเป็นสิ่งที่ มีมีพลังมากถ้าเรามองว่ามันไม่ใช่แค่โครงการแล้วก็ทำทำให้จบสามปีนะแต่มันเป็นโครงการที่ทั้งพัฒนา องค์กรของเราให้เข้มแข็ง ใช้จังหวะนี้ที่เรามีเครือข่าย ขึ้นมาเยอะแยะนะ ทำให้องค์กรเราเข้มแข็งแล้วก็ ทำให้กระบวนการพัฒนาเยาวชนเนี่ยเข้มแข็งไปด้วย ตรงนี้ก็ก็ คิดว่าเวทีนี้ได้สร้างพลังให้กับทุกคนเนี่ยค่อนข้างมาก ต้องขอบคุณพี่ชัยวัฒน์ด้วยแล้วก็ทุกคนที่ร่วมแชร์
ผมก็ขอบคุณนะถึงแม้ว่าผมจะเหนื่อยน่าดูเพราะพรุ่งนี้จะมีเวทีซึ่ง ทำกับกรมอนามัย system thinking เป็นวิชาที่เหนื่อยที่สุดต้องบรรยายเยอะเพราะเป็นเรื่องอะไรใหม่มากๆนะแต่ก็ครั้งนี้ก็บอกว่า ผมก็ดีใจที่ได้มาทำแล้วก็มีความสุขด้วยและมีพลังด้วยนะครับ ที่ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะ ขอบคุณทุกคนนะและคราวหน้าไว้พบกัน แล้วก็จะ เดินร่วมทางกันต่อไปนะครับ
อ๋อ
โอเคครับขอบคุณครับโชคดีครับ
โอเคค่ะ สามสี่